บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากสาครโรจน์คำลือ กับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่คนรุ่นใหม่ ทรัพยากรธรรมชาติคือสิ่งสำคัญ คนรุ่นใหม่คือกำลังสำคัญในการขับเคลื่อน อาจารย์สาครโรจน์คำลือ จึงทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงทรัพยากรธรรมชาติ และเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
การปลูกป่าการสร้างคนเนี่ยผมมองเหมือนการวิ่งผลัดกีฬาวิ่งผลัด4 คูณ 100นั่นแหละครับ มันก็เราต้องส่งต่อไม้ครับเพราะนั้นมันไม่ยั่งยืนถ้าเราไม่ส่งไม้เราทำเองก็เราหมดเราก็จบละ ดังนั้นผมก็อาศัยส่งต่อแล้วก็วิธีการก็คือ เด็กม.ปลายก็เป็นพี่เลี้ยงก็เอามาฝึกเอามาเทรน ก็อาสาเอาใช้จิตอาสา นะครับ
การอุทิศหยาดเหงื่อแรงกายในการถ่ายทอดองค์ความรู้ และปลูกจิตสำนึกรักป่า แม่น้ำลำคลอง ให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ และคนในชุมชน ก่อให้เกิดกิจกรรมร่วมกัน ถือเป็นกุศโลบายที่สำคัญ ในการสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับคนในชุมชน
ทำยังไงก็ได้ให้เด็กรักป่า ทำยังไงก็ได้ให้เด็กรักต้นไม้ เมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่ตัดไม้ทำลายป่าแล้ว
การตระหนักถึงความสำคัญในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จักทำรงรักษาไว้เพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป ไทยเบฟขอบันทึก สาครโรจน์คำลือ กับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่คนรุ่นใหม่ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน